Yeah, yeah, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ จอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ ฮะ อาหารของนายน่ะไม่มีใครกินหรอกนะ <laughs> ตอนที่ ยี่สิบสี่ เจตนาร้าย <laughs> เฮ้ย <laughs> ฮ่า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  อะไรกันเจ้านี่ มีพ่อครัวแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ยยังกับนักเลงอันธพาลเลย
อ่ายุติการแข่งขันได้นะครับ ทั้งคู่กรุณานำอาหารมาเลยนะครับ เออเออคุณโอมาเอะยังอีกเหรอครับเนี่ย
อ๋อครับจะเอาไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ <laughs> ไปก่อนละนะ <laughs>
เอ้ย ไม่ได้การละถูกแซงไปแล้ว ทำไมล่ะ หมายความว่าไงนะลุง เอ้ย เอ้ย ถ้าเป็นฝีมือการทำอาหารแล้วก็ไม่แพ้แน่ โคตานะ ทั้งๆที่แกมีอาหารดีแบบนี้อยู่ ผลแพ้ชนะก็ย่อมไม่คลาดเคลื่อนแล้วแท้ๆเชียว แม่มฮ่า พอถึงการแข่งขันครั้งที่สามพุงก็ชักโตขึ้นมาเลยนะครับ ฮ่าฮ่านั่นสินะ อืม มีแต่ของอร่อยแบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับ กรรมการเองก็ลำบากไปด้วย งั้นเชิญทุกท่านเริ่มที่อาหารของอากิยามะก่อนเลยเป็นไงครับ เออเออนี่มัน
เง่าสีเพลิงเนื้อพุทรา ซุปนึ่งเง่าบัวพุทราจีนและลำไย
โอ้โห น้ำซุป ซุปหรือแบบนั้นก็ดีสิเนี่ย
อืมกำลังจะรู้สึกว่าท้องแน่นอยู่พอดีเลย
นี่ล่ะสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ ถ้าเป็นซุปแล้วก็ค่อยคล่องกระเพาะหน่อยนะ
<laughs> ฮึมเข้มเป็นไง
อืมสุด นี่ นี่ นี่มัน รสหวาน ซุปหวาน ฮ่าน่าตกใจในความหวานจริงๆโอ้โห ทั้งที่ยังเป็นความหวานที่สดชื่นปลอดโปร่งด้วยนะครับ โดนของดีเล่นงานเข้าให้แล้วสิเนี่ย
เยี่ยมไหมล่ะ
เอ๊ะซุปหวานเหรอ มีของแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย อืม
ฮะ ซุปหวาน งั้นของที่จางใส่ลงไปในหม้อตอนแรกสุดก็คือน้ำตาลหรือเปล่าครับ
ใช่ มันคือน้ำตาลเม็ดน่ะ
เอ๋น้ำตาลเม็ดเหรอ เหมือนกับต้มเครือเขาปู้หรือครับ งั้นเวทมนต์ที่ว่าก็คือการที่จางใช้ซุปหวานเนี่ยทำให้กรรมการตกใจสินะครับ
อืม ไม่ใช่ มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอก เวทมนต์ของหมอนั่นนะต้องชั่วร้ายกว่านี้แน่
ชั่วร้ายโห
เอ้ยนี่มันตังซุย เจ้าอากิยามะมันคิดอะไรเกินคาดออกมาอีกแล้วสินะเนี่ยเฮ้ย
ตังซุย วิธีรักษาโรคแบบชาวบ้าน คนจีนที่ได้แนวความคิดมาจากอาหารรักษาโรคโดยทำเป็นอาหารที่ดื่มได้ทุกวันเพื่อบำรุงสุขภาพช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น
ใส่น้ำตาลเม็ดกับน้ำผึ้งในหม้อหินโกแล้วก็ใส่เง่าบัวพุทราจีนและลำไยจากนั้นก็นึ่งเกือบสองชั่วโมงจนเป็นน้ำซุป การที่นึ่งด้วยหม้อหินโกก็เพื่อดึงเอารสชาติที่มีอยู่ในวัตถุดิบออกมาอย่างนุ่มนวลนั่นเองเฮ้ย
หม้อหินโกภาชนะใส่ซุปที่มีฝาปิด
เง่าบัวนิ่มเคี้ยวง่ายทั้งยังได้ความหวานจากพุทราจีนและลำไยอีกด้วยเฮ้ยกินแล้วนะรู้สึกสดชื่นชุ่มคอแก้กระหายดีซะด้วย
ดื่มแล้วคล่องคอดีจังเลยนะครับ จริงด้วยครับ
<laughs> แต่ว่า <laughs> แค่นี้นะมันเอาชนะอาหารของโอมาอิโคตะไม่ได้หรอกเพราะนั่นเป็นอาหารที่ทัดเทียมกับโรงแรมรีเจนต์ของฮ่องกงเลยทีเดียวนะ <laughs> โอ้สดชื่นสดชื่นเยี่ยมจริงๆเลยนะ <laughs> อ่าดื่มหมดแล้วสบายใจจังเลย
ปิดท้ายด้วยน้ำซุปหวานนี่ดีจังเลยนะครับ
ดูให้ดีสิโอโกโนงิ กรรมการทุกคนกำลังถูกทำให้รู้สึกอิ่มด้วยซุปหวานนั่นที่นี่อาหารของเจ้าหนุ่มโอมาอิจะเป็นยังไงต่อไปนะ
ฮะเฮ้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 เดเดี๋ยวสิครับทุกคนยังไม่ได้ชิมอาหารของผมเลยนะครับกรุณาชิมดูด้วยนะครับ
โอ้อะเอ๋อ๋อใช่ใช่ใช่ ยังเหลืออีกจานนี่นา ลืมชิมของเธอไปเลยโทษทีโทษที
พวกกรรมการเป็นอะไรไปนะ เง่าบัวผัดปุยเมฆปลาไหลกับเง่าบัวผัดกะทิ
โอ้เอ๋ฮะ
งั้นก็เชิญเลยนะครับ
เอออืม
เอ๊ะ เป็นอะไรไปครับเชิญเลยครับเชิญเลย
อืม งั้นก็ชิมดูนะครับ อือ อืม อืมอ๋อ อ๋อหือ โอ้อืออะ
อาหารนี่มัน เออรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อือ ไม่ละขอโทษนะแต่ฉันกินไม่ลงหรอก
เอ๊ะ
เอ้ยยุติการชิมแค่นี้แล้วกันนะ ขอโทษด้วยนะพ่อหนุ่ม
ฮะฮะเพิ่งชิมไปแค่คำเดียวเองแท้ๆกรุณาชิมอีกนิดเถอะครับนะครับ
ไม่ละพอแล้วปล่อยฉันนะ อาหารเธอน่ะเลี่ยนน้ำมันจะตาย น้ำมันของกะทิเย็นชืดจนแตกตัวแล้วนี่นา
ฮะ ฮะ อาหารของผมเย็นชืดเหรอครับ
รสชาติของปลาไหลที่เย็นชืดกับไขมันกะทิที่เย็นจนแตกตัวยิ่งทำให้รสชาติของอาหารแย่ลงไปอีกโดยเฉพาะอาหารที่มีรสเข้มข้นเวลาเย็นชืดความไม่อร่อยก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น
ฮะไหนชิมดูสิ งมโอ้งม ฮะเออ มาไม่จริง
ขอขอขอโทษด้วยนะคะฉันขอตัวสักครู่ ผผมขอออกไปก่อนนะครับ ทุกคนแหวกกันหมดเลยเหรอ โดยเฉพาะยิ่งมาเจออาหารมันๆหลังจากกินตังซุยแล้วด้วยเนี่ยพวกกระเพาะลำไส้อ่อนแอจะถอยกันเป็นแถวเลยเนี่ย
ฮะ เกิดอะไรขึ้น <laughs> หัวเราะแบบเข้ม <laughs> นายมันงี่เง่า ปลาไหลกับเง่าบัวผัดกะทิน่ะเป็นอาหารที่ต้องกินตอนร้อนๆจึงจะสุดยอด แต่อาหารชนิดนี้ไม่มีพลังคงทนของความอร่อยดังนั้นรสชาติจึงตกไปเมื่อมันเย็นลงไงเล่า <laughs> ฮะ เพราะอย่างนี้นายจึงรีบเอาซุปหวานออกไปก่อนใช่ไหม ระหว่างที่กินซุปนั่นอาหารฉันก็เย็นชืดลง ฮะ ถูกต้องแล้ว <laughs> ฉะนั้นฉันจึงรีบออกไปก่อนเพื่อให้อาหารของนายน่ะเละเทะป่นปี้ไงล่ะ <laughs> ถ้ากินซุปหวานเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้รู้สึกไม่อยากกินอะไรต่ออีกเพราะตังซุยน่ะเป็นอาหารที่กินแล้วอิ่มท้องดังนั้นจึงไม่มีใครกินอาหารของนายหรอกน่าสมน้ำหน้า <laughs> โอ้จาง
เจ้าหมอนั่น แค่ทำอาหารไม่อร่อยยังไม่พอใจอีกหรือเนี่ย เพื่อจะทำให้คู่ต่อสู้พ่ายแพ้จึงทำซุปแบบนั้นออกมานั่นเองเฮ้ย
เป็นไปอย่างที่อากิยามะพูดว่าจะไม่มีใครกินอาหารของโอมาเอะโคตะ ตอนต่อไปจะเป็นยังไงกันอย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.